นิทานพื้นบ้าน เรื่อง เสือช้างกระต่าย ลิง ในสมัยพุทธกาล สัตว์ป่าทั้งหลายไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ มันจะเป็นเพื่อนกัน และพูดภาษาเดียวกันทั้งหมด มีเสือลายพร้อยตัวใหญ่กำยำชื่อ เสือคำราม และช้างเผือกยักษ์ย้ายชื่อ ช้างพลายแก้ว เจ้าเสือคำรามกับเจ้าช้างเผือกตัวพอๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ต่างฝ่ายก็คุยอวดอ้างตัวเองว่า ร้องเสียงดังยิ่งกว่าสัตว์ใดๆ ในปฐพี ต่างก็ไม่ยอมกันจึงพนันกันว่า ถ้าใครส่งเสียงร้องแล้ว จิ้งหรีดตั๊กแตนเงียบกริบ จะเป็นผู้ชนะ ผู้แพ้จะถูกกินเป็นอาหาร เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เสือเป็นผู้ร้องก่อน เมื่อถึงเวลาแข่งขัน เจ้าเสือคำรามก็คำรามด้วยเสียงที่ดังกึกก้องสถานป่า จนดินสั่นสะเทือน สัตว์ป่าน้อยใหญ่รวมทั้งจิ้งหรีดตั๊กแตน ต่างพากันเงียบกริบไม่กล้าส่งเสียงร้อง เมื่อถึงตาของช้างพลายแก้วร้องบ้าง มันส่งเสียงร้องก้องกังวานราวฟ้าถล่ม ดินสั่นสะเทือนเหมือนกัน เสียงดังกึกก้องไปทั่วป่า สัตว์ป่าน้อยใหญ่รวมทั้งจิ้งหรีดตั๊กแตน ก็ต่างพากันส่งเสียงร้องแข่งขันกันอย่างเมามัน ไม่ยอมหยุดเงียบเสียงลง เป็นอันว่าเจ้าเสือคำรามชนะ จะได้กินเนื้อช้างพลายแก้วเป็นอาหาร ตามข้อตกลงกันเอาไว้ เสือคำรามหัวเราะชอบใจ คราวนี้เจ้าหนีไม่พ้นแล้วล่ะเจ้าช้างพลายแก้ว ช้างพลายแก้วตะโกนบอกกับเจ้าเสือคำรามไปว่า ข้าแพ้ท่านแล้วละ แต่ข้าขอร้องท่านว่า ขอท่านรอข้าอีกเจ็ดวัน แล้วข้าจะมาให้เจ้ากิน ช้างพลายแก้วขอร้อง เจ้าเสือคำรามขมวดคิ้ว แต่ก็พยักหน้าตกลง เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า เจ้าพลายแก้วก็กลุ้มอกกลุ้มใจหงอยเหงา ยิ่งรู้สึกหดหู่ใจเข้าไปใหญ่ มันกินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดวงเวียนอยู่แต่เรื่องที่จะต้องจากโลกนี้ไป ตอนนี้ก็เข้ามาวันที่ห้าแล้ว เหลือเวลาอีกเพียงสองวันเท่านั้น ที่มันจะต้องเป็นอาหารของเจ้าเสือคำราม ขณะที่ช้างพลายแก้ว เดินโซเซอยู่ในป่าลึกอย่างหมดหวัง สายตาก็เหลือบไปเห็นกระต่ายน้อยสีขาว ชื่อขนฟูเพื่อนเก่า ที่กำลังกระโดดโลดเต้นบนข้างทางอยู่เบื้องหน้า มันมองเพื่อนกระต่ายน้อยขนฟู ด้วยความหวังที่ลิบหรี่ กระต่ายน้อยสีขาวเจ้าขนฟู กล่าวทักทายพลายแก้วเพื่อนเก่า ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สหายช้างพลายแก้ว ท่านดูอิดโรยมาก มีสิ่งใด รบกวนจิตใจหรือไม่ท่านช้างพลายแก้ว โอ้ ยามนี้เรามีความทุกข์ใจมากเพื่อนกระต่ายขนฟูเอ๋ย ช้างพลายแก้วตอบคำถามกระต่ายน้อยขนฟู ทุกข์ใจอะไรหนักหนา ท่านร่างกายออกจะใหญ่โต แข็งแรง กระต่ายน้อยขนฟูซักถามต่อ ข้าพลาดท่า ไปทำข้อตกลงร้องแข่งกับเสือคำราม จนแพ้ เสียงของมันดังกึกก้อง จนจิ้งหรีดกับตั๊กแตนเงียบกริบไม่กล้าร้อง ข้าจึงต้องแพ้ไป ตอนที่แข่งขันกัน ข้าก็พยายามส่งเสียงร้องให้ดังที่สุดแล้วนะ แต่เสียงของเสือคำรามมันดังกังวานไปทั่วป่ากว่า ข้ารู้สึกเหมือนเสียงของข้าเล็กนิดเดียว เมื่อเทียบกับเสียงของมัน ข้าแพ้ในการแข่งขันกับเสือคำราม และข้าก็ได้รับโทษ สำหรับผู้ที่แพ้จะต้องโดนอีกฝั่งกินเป็นอาหาร ในอีกสองวันข้างหน้า ข้ารู้สึกกังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ข้ากลัวเหลือเกินว่าจะไม่รอด กระต่ายน้อยจึงปลอบใจช้างพลายแก้วว่า ไม่ยากหรอกเพื่อน เรื่องแค่นี้มันจิ๊บจอยมากๆ ให้เพื่อนช้างพลายแก้ว ไปหาปูนขาวมาสักพันกระสอบมาให้ข้านะ ข้ามีแผนการช่วยเหลือให้กับเจ้า เร็วสิเพื่อน ช้าไม่ดี ใกล้วันที่เสือคำรามจะมาถึงแล้ว กระต่ายน้อยขนฟูตะโกนบอก เมื่อช้างพลายแก้วได้ขนปูนขาว มาตามจำนวนที่กระต่ายน้อยขนฟูแนะนำ กระต่ายน้อยขนฟูก็เอาปูนขาว มาพอกตัวช้างพลายแก้ว ใช้เวลาทั้งวันเคลือบปูนขาวจนทั่วตัว จนช้างพลายแก้ว กลายเป็นภูเขาปูนขาวเคลื่อนที่ ตัวของช้างขาวโพลนไปหมด แล้วกระต่ายขนฟู ก็ขึ้นไปหมอบอยู่บนคอช้าง เมื่อเจ้าเสือคำรามเดินทางเข้ามาถึง มันถึงกับตาโต ตาลุกวาว ขนลุกชัน อ้าปากค้างมองช้างพลายแก้วด้วยความตกใจ ทันใดนั้นกระต่ายน้อยขนฟู ก็ตะโกนทำเสียงห้าวๆขึ้นว่า กินช้างไม่พอ กินช้างไม่พอ จะกินเสือด้วย มาเลยมาเลย เสือคำราม มองไปยังต้นเสียงนั้นที่อยู่บนช้างพลายแก้ว ด้วยความตกใจขนลุกชัน นี่นี่มันอะไรกันเนี่ย มันจะกินช้าง แล้วจะกินเสืออย่างข้าด้วยหรือ ว่าแล้วเสือคำรามก็วิ่งป่าราบไปทันที ใครก็ได้ช่วยด้วย เสียงคำรามของเสือดังกึกก้องไปทั่วป่า มันวิ่งหนีไปโดยไม่คิดชีวิต จนมาเจอเข้ากับลิงตัวหนึ่ง มันชื่อเจ้าจ๋อ เจ้าลิงจ๋อมันก็ตะโกนถามเสือคำรามว่า สหายวิ่งหนีใครมา หน้าตาบอกบุญไม่รับเลย เสือคำรามวิ่งหนีไปพลางพูดพลาง โอย ข้าหนีเจ้าตัวเล็กขนฟูขาโหด จอมตะกาตะกรามมานะสิ มันกินช้างยังไม่พอ แล้วยังจะกินเสืออย่างข้าอีกด้วย ตัวน้อยๆขนาดเท่าหม้อข้าว มันจะกินทั้งช้างและเสือเลยนะ มันดูเหมือนจะไม่กลัวข้าเลยสักนิด ข้าต้องหนีให้ไกลจากที่นี่ให้ไวที่สุด ถ้าวิ่งหนีช้ากว่านี้ ข้าน่าจะกลายเป็นอาหารกลางวันของมันเสียแล้ว เจ้าลิงจ๋อกระโดดโลดเต้นไปมา ไม่ยากเลยสหาย ขอให้ข้าไปดูหน้ามันหน่อยสิ ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน ขนาดเสืออย่างเจ้ายังกลัวมันเลย มันน่าขันเสียจริงๆ โอ้ไม่ได้ไม่ได้นะเจ้าลิงจ๋อ พอเจ้าเข้าไปถึงที่นั้น เจ้าลิงจ๋ออย่างเจ้าก็ปีนขึ้นต้นไม้หนีไป แต่เรานี้จะหนีไม่ทัน ก็จะถูกมันจับมากินเป็นอาหารเสีย เสือคำรามพูดอย่างออดอ้อน ไม่ยากเลยเจ้าเสือคำราม งั้นเอาอย่างนี้ เรามามัดเอวให้ติดกันไว้ จะได้ไม่หลุดออกจากกัน เสือคำรามกับลิงเจ้าจ๋อ ก็หาเอาเถาวัลย์ มามันเอวติดกันเอาไว้ แล้วก็พากันไปถึงที่อยู่ของช้างพลายแก้ว กระต่ายน้อยขนฟู เห็นเสือคำรามกับเจ้าจ๋อ เดินเข้ามาหาช้างพลายแก้วใกล้ๆ กระต่ายน้อยมันก็แกล้งตะโกนคำราม ด้วยเสียงดังและพูดขึ้นว่า กินช้างไม่พอ จะกินทั้งเสือและลิงด้วย เสือคำรามได้ฟังดังนั้นก็ ตกใจออกวิ่งป่าราบ ทันทีแบบไม่คิดชีวิต โดยที่มันลืมไปว่า มันได้มัดเอวติดกับลิงเจ้าจ๋อเอาไว้ ลิงจ๋อโดนลากถูลู่ถูกังหัวของเจ้าลิงฟาดไปถูกไปกับต้นไม้ ทำให้มันตายคาที่แยกเขี้ยวนิ่งเฉย เสือมันไม่รู้ว่าลิงตายมันจึงต่อว่าลิง ไอ้ลิงจ๋อนี้มัวขำอยู่ได้ ไอ้เรานี่ก็วิ่งเหนื่อยแทบตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกลัวมักจะทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ใหญ่เกินจริง เสือคำรามกลัวเสียงเจ้ากระต่ายน้อยขนฟู จนลืมคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งแค่ไหน ผลสุดท้ายคือทั้งมันต้องมาลำบาก และและลิงเจ้าจ๋อต้องมาเสียชีวิตลง เพราะความกลัวของตัวเอง